เออรู้สึกแจ่มเช้า เอ้ยบ้านแสนเล็กของเราโอ้ยแม่กันอบอุ่นเยอะเนี่ยเอาล่ะไปช้อปปิ้งดีกว่าทุกคนแน่เอาล่ะแม่วันนี้ได้เขามีแบบว่าประมูลแล้วประมูลแบบพวกหินนี่เหรอหินแร่เงี้ยเหรอน่าสนใจดีกว่าเฮ้ยเอาล่ะนี่ไงประมูลแบบประมูลแร่ เฮ้ยเราก็มีเงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็จะไหนแล้วเราโตหาเงินเยอะแล้วนะโอเคที่หวานนะคนนะ <laughs> เอาล่ะเฮ้ยนี่ไงเนี่ยเฮ้ยก็แหกตาดิมีตาดูเรื่องไงฮะ เออมีตาไว้หาตังค์ขี่โม <laughs> ขี่โมเลย โอ้มีเลยเนี่ยก็แหกตามันคือแร่อะไรอ๋อนี่คือแร่ถ่านถ่านมันพอมันก็คือเหล็กไว้เหล็กเหรออ๋อจบเลยนี่ได้ถ่านปะโอ้ยปัญหาของมึงเอ้ย ไม่ขายละขายหน่อยได้ขายป่ะเฮ้ยได้อะไรอ่ะอ๋ออยากได้ ได้ว่ะโอเคได้เกย์อ่ะฮะหมายความว่าไงได้เฉลิมว่าให้ตัวเองไม่ใช่อยากได้เนี่ยเอาเหล็กโอเคไหมเหล็กเหรอโอเคไปเลยเอาเท่าไหร่อ่ะ1 stack อ่ะ1 stack 32 32เหรอแพงอ่ะเอาสัก20ได้ไหม20มา โอเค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 ก็ได้ตังค์มาโอเคเลยทราบ1 stack ช่าทีนี้ก็ไปทำอย่างเลยที่เนี่ยต่อไปว้าวว่าไงมิกกี้โอ้ว่าไงว่าไงนี่มีได้ ruby และโต้แล้วก็ไม่สนอ่ะนี่แหละอะไรฮะไม่บอกไม่บอกแล้วเอ้ยแร่เจ๋งว่ะมันคือแร่ไหนแร่ไฟ แร่ไฟเหรอมันคือแร่อะไรอ่ะ อีคลิปอ่ะอีคลิปอีลิปอีสลิปเหรอมันคือแร่รู้จักอะ แต่ว่าขอ ruby แม่เอาอะไร16อ่ะ16อันอ๋อเอาไปเลยอ๋อฮะเอา5 ปึก5 ปึกเหรอโอ้ยถูกที่คิดเนี่ยสวยงามโอเคมันดูแพงแล้ววะ ruby โอเคมารับไปเลยอ๋อขอบคุณมากเพื่อนนะไอ้ละทำบุญต่อไป นี่เนี่ยโอ้ยสวัสดีครับผมอ๋อสวัสดี พี่ขายพี่ฉันขายเกี่ยวกับทองคำแล้วก็ แร่ศักดิ์สิทธิ์นะแร่ศักดิ์สิทธิ์แต่ว้าวอย่างนี้ก็เอาไปทำพวกดาบศักดิ์สิทธิ์ได้ดิใช่นี่คือแร่นี้สามารถเอาไปทำดาบได้เทพประมาณนะจริงเหรอจริงดิจริงจริงใช่ไหมจริงจริงนะโอ้โหโอเคแต่ผมจะเอาขอสักอัน หนึ่งก็ได้โอเคขอเลยโอเคผมให้ประมาณสัก7 ปึกโอเคไหมโอ้ดีลเลยมันขนาดเชียวว่ามันใหญ่นะฟาดของคนตายมันเนี่ยฮะ ว่าแต่ของใครบ้างว้าวมีแล้วเหรอเอ้ยน่าสนใจเอ้ยนั่นอะไรอ่ะ แปลกๆแฮะแต่ท่านเถอะ เอาดีคนรวยดีคนรวยโอ้สวัสดีสวัสดีแล้วต้องการฮะต้องการอะไรฮะนี่เพชรเนี่ยเพชรใหญ่มากนะโอ้ใหญ่มากจริงแล้วมันดีไหมอ่ะ ลองดิ <laughs> ลองด้วยเหรอเออลองดูลองดูฮึบฮึบอึบ โอ้ อ๋อคือมัน drop เป็นอย่างงี้เหรอว้าวเฮ้ยเจ๋งว่ะนั่นละสามารถขุดได้หลายบล็อกอันหนึ่งนะแต่ถ้าใช้มี fortune อันนี้น่าคุ้มกว่าไหมวะเอ้ยอันนี้คุ้มนะมันได้หลายครั้งโอเคไหม โอเคงั้นผมจะเอาสัก5บล็อกโอเคไหม5บล็อกก็20อัน20ปึกเลยเหรอมันแพงเลยฮะ โอเคเราก็อยากลองอยากรู้ด้วยโอเคงั้นก็เดี๋ยว โถยังไม่ได้อะรับไปเลย1 2 3 4 5โอเค20ปึกโอเคไหมโอเคโอเคเยี่ยมเลยเอาล่ะเอ้ยหมีเอ้ยว่าไงเพื่อนเดี๋ยวนะนี่นายขายของซ้ำกันจะนี่เหรอไม่ซ้ำเพื่อนมันเป็นแร่เขียวเพื่อนเขียวเขียวนี่แหละแร่ Enderman เพื่อน Enderman นี่แหละไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นี่แหละไม่รู้เหมือนกันเพื่อนมันสวยดีเราไปขาย <laughs> อันเนี้ย emerald เพื่อนนายไม่เอกตาไม่เห็นเหรอมันเหมือนกับจอนนี่อ่ะไม่สนเพื่อนเราได้ตามเงินเราเลือกอะไรเพื่อน ขอได้ Enderman นะเท่าไหร่อ่ะเราหายากเพื่อนเราต้องขุดเป็นหมาเอากี่ก้อนเพื่อนเอา5ก้อนอ่ะ5ก้อนเพื่อนเราจะให้นายสักเท่าไหร่ดีสัก5ไหม <laughs> โอเคก้อนละเลยโอเคเลยไม่แย่ไม่แย่โอเคแล้วไปนะได้เลยเพื่อนขอบคุณมากเพื่อนง่ายเลยหาง่ายขายง่ายเว้ยหมายความว่าไงวะไม่มีอะไรไม่เป็นไร มาจอนนี่จ้าสวัสดีฮะโอ้นี่มีแต่ emerald เนี่ยใช่แล้วฮะมีแร่ซ้ำเยอะเนี่ย แต่ว่าโอ้นี่อันใหญ่นี่ขายอะไรเนี่ย ผมขาย10อัน15ครับผมทำไมถูกจังเลยอ่ะมันหาง่ายที่คิดนะฮะโอ้โหหาง่ายที่คิดเลยเหรอโอเค10อัน15ปึกโอเค วันนี้แล้วก็ได้มาโอเคจ้ะนะขอบคุณครับผมแล้วจะอะไรต่อเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะก็ได้แร่มาเยอะเหมือนกันนะเอาไปทำพวกอื่นเพื่อให้เงินได้เยอะขึ้นน่ะนะเอาล่ะนั่นอะไรวะเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะแปลกใจ นั่นใครครับผมโอ้สวัสดีสวัสดีฉันวันนี้ว่าฉันเป็นพ่อมดตกกระป๋องนะพ่อมดตกกระป๋องหมายความว่าไงวะพอดีว่าฉัน พอฉันมีผลงานที่ผิดพลาดผิดพลาดนี่คืออะไรอ่ะ นี่คือแร่สุ่มไม่ว่าคุณแล้วก็ได้จะเป็นแร่สุ่มมาเฮ้ยก็เจ๋งก็ดีแร่สุ่มอ่ะแต่ว่ามันมีข้อผิดพลาดยังไงอ่ะ บางทีขุดได้ไม่ได้บ้างโหไม่เคยกังวลเอาล่ะต้องการอะไรพอดีฉันต้องเอาเงินเป็นทุนด้วยใจฉันจะได้เยอะโอเคไหมเยอะไปแล้วว้าว โอเคผมให้บึกนี่เลยโอเคไหมโอ้ยเยอะไปแล้วเฮ้ยผมขอกันนะ ผมรู้การลงทุนเว้ยฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้ เรามาลองดีกว่าขอบคุณมากพอโน้ไม่รู้เป็นใครผมชื่อเอิร์ธจำกันนะโอ้ผมเอิร์ธขอบคุณมากนะนี่แหละฮ่าฮ่าทีนี้ก็มีเวลาขุดแน่ลองทดสอบดีกว่าแต่อัน โอเคมาลองดีกว่าเอาล่ะนี่คือบ้านของเราบ้านของเราโอเคเฮ้ยนี่นะเราต้องทดสอบดีกว่ามี ruby นะ ruby โอ้ยไอ้ ลืมไปโอ้โห ลืมไปว่าคลิกขวามันนี้เนี่ย ruby ender โอ้ ender pearl อันนี้ emerald เหรอโอ้เอ๊ะ3ก้อนไหนวันนี้อยู่เนี่ย อ๋อมีโอกาสพังอุ้ยเดี๋ยวนะถ้ามันโอ้ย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 เฮ้ยคนคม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 เฮ้ยคมยิงคมยิงคมยิงไม่พังเลยเหรอเฮ้ยไม่พังเลยอ๋อพังแล้วโอ้ยสวยงาม นั่นแหละโอ้ยเอ้ยโคตรคุ้มอันนี้คุ้มจริงเฮ้ยคุ้มมากคุ้มมากแล้วเพชรอ่ะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9โอ้โหบล็อกดีสวยงามเจ๋งอยู่อันนี้ก็เหล็กเอาไปใช้กันนะนี่แน่เอาต่อไปเราทดสอบของที่เล่นดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าแต่ที่แร่สุ่มมันคือยังไงวะลองที่แร่สุ่มมันทำไม่ได้ฮะไหนสิ ถ้าเรามาลองมาต่อเป็นบล็อกเหรอ อึบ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 โอเค อึบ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 โอเค110บล็อกโอ้โหไหนสิสุ่มหน่อยขุดหน่อยสุ่มมา ฮะ น่ะอะไรอ่ะเนี่ย โอ้ยบล็อกทองว้าวเฮ้ยนี่ตรงดีเฮ้ยเดี๋ยวฮะคุณอันเดิม มันมีโอกาสสุ่มอะไรเนี่ย ฮะอ๋อโอ้ โอ้แล้วอยากฮะเฮ้ยแต่นี่ถูชุดดีมากเนี่ยแล้วได้ <laughs> มันแรกสุ่มเนี่ย what the hell เราลองใช้วิชาสุ่มรัวๆปุ๊บว้าว โอ้มีทุกอย่างสุ่มอีกรอบหนึ่งเฮ้ยมีบล็อกเพชรทุกอย่างเลยสุดยอด มี lapis แล้วมีบล็อกจริงๆเว้ยโอ้โห มีเหล็กมี lapis มีโอ้โหทุกอย่างบล็อก คุ้มอยู่เนี่ยแต่มันรู้สึกเป็นการผิดพลาดเหรอ ก็ไปแปลกใจอะไรแต่ก็แร่สุ่มนี้มันต้องโอ้ยพาลองแบบว่า ลองที่เราสุ่มแบบเยอะๆอย่างเงี้ย มาลองดูฮึบ ฮึบฮึบปึ๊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 บ อ่ะซึบ ฮึบโอเคสุ่มมาแล้ววางแล้วมาสุ่มแล้วหนึ่งฮึบอึบอึบอึบโอ้โหได้มาเนี่ยอะไรอย่างโอ้ มีแร่สุ่มมาด้วยขึ้นมาอะไรได้ขึ้นมา5อันโหโคตรจะคุ้มค่า โคตรคุ้มค่าบอกตรง คุ้มค่ามากเนี่ย โอ้ชึบ นี่แน่ไม่ได้อะไรถือไปเลยมันคุ้มไหมเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเป็นมันผิดพลาดเหรอแต่ได้เพชรมาตั้ง เดี๋ยวนะ ฉันต้องเอา ตัดไม้ทำกล่องก่อนกล่องไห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 นเอากล่องไหนเอากล่องไหนกล่อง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 นี่ไงโอเคทำการ ทำเป็น มันไม้เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยฉันไม่ต้องการอย่างนี้เลยฮึบโอเค ฮึบปุ๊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 บโอเคมา ทีนี้ก็ทำการวางกล่องอีกนิดนึงปึ๊บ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 โอเคทีนี้เก็บก่อนโอ้ รู้สึกว่าเรารวมเยอะจะเกิดอะไรขึ้นนะเอ้ยแร่สุ่มนี่มันไม่ได้มาบ่อยๆถ้าลองเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราลองเดี๋ยวนะเฮ้ยแม่งมาละ เอ้ยต้องมี slime block ก็มีลองดูถ้าเราต้องอัปเกรดมากกว่านี้เหรอมาลองดูขอแบบใหญ่ๆเบิ่มๆ1 2 3โอ้ย 4,000บล็อกโอ้โหโอ้โหพระเจ้า นึกว่าจะ ได้เยอะโอเคขุดเลยโอ้ปุ๊บปึ๊บ ขุดแบบเบิ่ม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  เบิ่มเบิ่มเบิ่มโอ้โหโอเคมันจะขึ้นสูงนิดเดียวเอ้ยมันอย่างงี้ไม่ตลกดิเฮ้ยโอเคเราลองต้องขึ้นไปเหรอ อ่าฮะเราต้องค่อยๆขึ้นไป มาขึ้นไปบนเพื่อขุดแร่สุ่มมาฮึบ ฮึบโอเค โอ้มันจะสูงไปไหนวันเนี่ยเฮ้ย โอ้ชิบโอเคเตึ๊บปึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บ อึ๊บโอเคหมดแล้วไหนสิ ได้ไหนบ้างโอ้ เป็นบล็อกที่มันคุ้มมะเนี่ยโอ้แต่ถ้าคืนมาตั้ง40อันโอ้โห มันคุ้มไงฮะลองดิเรา ฮึบโอเค ขุดไปงั้นแหละโอ้ได้บล็อกเพชรมาสวย สุดยอดโอ้ยมันบอกผิดพลาดไงว่าถ้าเราซื้อเยอะขุดเยอะมันก็ไม่ได้ผิดพลาดด้วยว่ะเอ้ยถือว่าคุ้มค่าเนี่ยบางอย่างไว้บล็อกหายากก็ไปขายเพิ่มมากขึ้นได้ดูดิโอ้โหได้มาคันนี้ปุ๊บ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 ตอนนี้ก็เป็นบล็อกที่ยังไงเดีย เป็นบล็อกที่โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหสุดยอดสุดยอดเฮ้ยเจ๋งว่ะลองอีกรอบดิเพื่อความมันเราต้องเอาหมดนี่ไหม ปั๊บมันบล็อกเนี้ยแล้วก็ขุดมันเยอะโอเคมาลองดีกว่าฮึบเราจะลองไงดี เราจะลองเดี๋ยวโน้ตนะฮะตรงนี้แล้วก็ ฮึบปึ๊บปุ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 ๊บ แล้วก็ทำการ เอาขึ้นสูง ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห ว้าวนี่มันยิ่งกว่าตึกเนี่ย โอเคมาฮึบขอขุดหน่อย ขุดหน่อยฮึบ เฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้โหสุดยอดโอ้โหโคตรฟินอะขุดอย่างนี้โอ้โหสุดยอด ฟินมากฮึบฮึบฮึบ ขุดขอฟิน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 หน่อยฟินฟินฟินเจ๊กผจญภัยขอมีเพื่อนไม่ใช่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเยอะนี่กี่บล็อกวะเนี่ย เอ้ย เอ้ยโคตรเยอะขุดทั้งหมดโอ้ยจุ๊บ เอาทั้งหมดเอาหมดเอาหมดเอาหมดบ้าน ฮึบอึบโอเคอึบโอเคฟึบอึบโอเคอึบ ฮึบโอเคโอ้อู้ เอ้ย เอ้ยโอ้โหพระเจ้ามันมีบล็อกที่เราไม่ได้ขุดเยอะ นี่ไง ฮึบเออจึ๊บจึ๊บมาโอ้โห มีบล็อกเพชรมีอะไรอย่างเก็บ โอ้นี่เนาะประมาณหนึ่งกล่อง stack หนึ่ง stack หนึ่งครับบอเป็นไม้เอามาคิดนี้ก่อนไม่ใช่ครับ โอ้มันมีแต่อะไรโอ้โหถ้ารวมจริงๆนะได้แบบ ไหนดูดิโอ้บล็อกเพชรนั่นแหละประมาณ9บล็อกกับบล็อกทองไปแล้วโอ้โห อันนี้ไม่ได้ผลงานผิดพลาดนี่คือผลงานคุณภาพ สุดยอดจริงนี่เนี่ยที่เหลือก็เป็นบล็อกที่ไม่ใช้โอ้ เอ้ย มีบล็อกขึ้นมาได้อีก60อันเลยเหรอเอ้ยอย่างนี้ต้องเปิดให้หมดไม่ได้การมันเป็นเชื้อสายของการหาเงินนี่โอ้โหก่อนนี้ได้เยอะเนี่ยฮะถามจริง นี่แน่นี่แน่โห มีแต่คุ้มกับคุ้มเพชรอีก2อัน3อัน มีเสร็จไปเหรอได้ปลดไม่พอเหรอเอ๊บ เอ๊บโอเคมาฮึบเอ้ยช่าเรียบร้อยสวยงาม ฮ่าโอ้ยสุดยอดเฮ้ยเป็นแร่สุ่มนี่โคตรดีอ่ะแถมมาขุดไปก็ได้อับกับอันเก่าขึ้นไปด้วยโอ้โหแม่ออกสายจะไปอุดหนุนบ่ายแล้วเอ้ยพ่อมดนี่สุดเจ๋งว่ะเอ้ยชอบก็ชอบชอบชอบเอ้ยพ่อมดอะไร ทำให้น้าผมไม่ได้อีกได้เลยทำแบบดีๆเลยขอบคุณตับตังนะเอ้ยสึกคนดีจริงนะเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต่อแล้วข้างในแล้วก็อยู่บ้านหลังเดิมจริงๆนะ เฮ้ยไม่สึกมันรวยเลย